น้องแบลสวัสดีทีเด็ดมวยพลังใหม่นะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกผู้สนับสนุนรายการ ต้องพักยก สองสี่ หรือพักยก พี เค ยี่สิบสี่ นะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาค่ะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้นะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาค่ะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณค่ะ และเพื่อไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆจากช่องนะคะ กด Subscribe ไว้เลยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกระดิ่งเตือนข้อมูลดีๆเวลาหนูลงช่องนะคะ จะได้เห็นก่อนเพื่อน หลังจากเที่ยวสงกรานต์มาแล้วนะคะ ก็มารับฟังข้อมูลมวยศึกแรกวันนี้เลยนะคะ ศึกพลังใหม่วันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ณ สนามมวยราชดำเนินช่วงที่หนึ่งนะคะ ถ่ายทอดสดที่ช่อง ทู โฟร์ ยู เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่ม คู่ที่หนึ่งนะคะ ตะวันฉาย อัปเปอร์คัตมวยไทยเจอกับพยัคฆ์อีสาน ห้าพยัคฆ์มวยไทยเจอคู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ และคู่สอง เพชรชยุทธใต้เพชรบุรีเจอกับเพชรอุดมนอนริศรนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ และคู่สามรองคู่เอก ชาละวันหยกขาวเจอกับศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ และคู่สี่คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งนะคะ เหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าเจอกับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวิน คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ และขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการค่ะ คู่ที่หนึ่งเริ่มเลยนะคะ ตะวันฉายเจอกับพยัคฆ์อีสานนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ มารู้จักมุมแดงนะคะ เจ้าตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบห้า ปีนะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากภูเก็ต การผ่านมวยค่อนข้างน้อยนะ ยี่สิบห้า ครั้ง เป็นมวยฝีมือทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ ก็เป็นมวยทรงเปิด เดินเปิดเดินทำนะคะ ดุดัน ก็ซ้อมที่อัปเปอร์คัตมวยไทยจังหวัดภูเก็ตนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโล เวทที่ชกต้องเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์นะ เป็นมวย เป็นมวยฝีมือนอกได้ในดี ล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นวงในเดินติดๆดีนะคะ ก็ชกสม่ำเสมอกว่านะ แต่การผ่านมวยน้อยกว่า ก็สไตล์มวยดุดันนะคะ กล้าแลกกล้าสวน สามไฟต์ล่าสุดของน้องนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนสิงห์ปาล์มสอสำอางยิมมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือน สิบเอ็ด ปีหกหก เดือน สิบสอง ก็มาแพ้คะแนนพยัคฆ์อีสาน ห้าพยัคฆ์มวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะ คู่นี้เคยแพ้กันมานะ ตะวันฉายแพ้เจ้ามุมน้ำเงินมานะคะ แล้วก็เดือนสองนะก็เดือนสามนะก็มาชนะคะแนนอัสลี่บังเซนคองส้มปล่อยนะคะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองค่ะ ทีนี้มารู้จักมุมน้ำเงินนะเจ้าพยัคฆ์อีสาน เอ เค ห้า พยัคฆ์มวยไทยนะเคยชนะกันมานะ เป็นนักชกอายุ สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรนะ ก็เป็นมวยมาจากชลบุรีการผ่านมวยดีกว่านิดหน่อยนะ ก็พอๆกันนะ สามสิบ ครั้ง เป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ ก็เป็นมวยทรงเดินเปิดใส่กันนะคะ ก็ซ้อมที่ เอ เค ห้า พยัคฆ์มวยไทยจังหวัดชลบุรีนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโลเวทที่ชกลูกเดี่ยวที่ หนึ่งร้อยแปด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์นะคะ เวทนี้ก็พอๆกันนะ แต่ได้หนานะ เป็นมวยเข่าเดินคล้องคอ ตีล็อกลักฟัดตีนะ เตะขาเจาะยางนอกได้ในดีนะ ก็ทรงคล้ายๆกันแต่อันตัวนี้น่าจะดุดันกว่านะคะ ดูจากฟอร์มการชกนะ ก็เคยชนะน็อกยกสองเจ้าจอมภพสอสุขสมมาที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อเดือนเก้าปีหกเดือนสิบสองปีหกก็มาชนะคะแนนตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเดือนหนึ่งนะคะ ก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าสิงห์ปาล์มสอสำอางยิมนะคะที่มวยไทยพันธมิตรล่าสุดนะคะ ก็มาแพ้น็อกยกสอง เจ้าเพชรโกยศแบงค์ยูโรที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองเมื่อเดือนสองปีหกเจ็ดนะคะ สำหรับมวยคู่นี้ก็ชอบไปตามเชิงตามฟอร์มนะคะตะวันฉายเคยแพ้มาคู่นี้ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ ก็ชอบฟอร์มเขานะคะน็อกโหดดีนะคะ วันนี้ก็จะชนะเหมือนเดิมค่ะ คู่นี้ พยัคฆ์อีสานจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่ที่สองนะคะ เพชรชยุทธใต้เพชรบุรีเจอกับเพชรอุดมนอนฤศรนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ค่ะ มารู้จักมุมแดงนะคะ เจ้าเพชรชยุทธใต้เพชรบุรีนะ ก็หายไปนานนะคะ ก็เพิ่งกลับมาฉายไว้ประมาณสองฟอร์มนะ จากข้อมูลนะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยมาจากกรุงเทพนะคะ การผ่านมวย ห้าสิบ ครั้ง เป็นมวยขวา มวยบู๊นะคะ ก็ทรงเปิดการแลกกล้าสวนนะคะ ซ้อมที่โรงเรียนมัธยมสุวิทย์นะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลนะคะ เวทที่ชกรบเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ วันนี้ชกในเวทของเขานะ ก็เป็นมวยขวา ครบเครื่องทรงบู๊ การแลกกล้าสวนนะ เดินเปิดเดินทำนะคะ ดูจากข้อมูลนะคะ ก็เห็นอยู่สองฟอร์มนะคะ ที่กลับมาชก ก็สองฟอร์มแรกของเขานะคะ ก็มี เห็นแค่ครั้งเดียวนะ เดือนสามปีหกเจ็ดนะ ก็มาชนะน็อกยกสองเจ้าศักดิ์ชัยเล็กตำนานลาวตังนะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองนะ เมื่อเดือนสิบสองปีหกขึ้นรายการไว้นะ กับเชิดชัยเล็กเมืองเพชรยิมนะ ก็ไม่เห็นผลแพ้ชนะนะคะ ก็เห็นแค่ไฟเดียว มุมน้ำเงินวันนี้เจ้าเพชรอุดมนอนฤศรนะคะ ก็เป็นนักชกรุ่นพี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากชัยภูมินะ บ้านหนู การผ่านมวยค่อนข้างดีนะ หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นมวยฝีมือนะคะ ก็ทำการซ้อมที่อบุญช่วยจังหวัดนนทบุรี น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลนะ เวทที่ชกรบเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะ ก็ เป็นมวยฝีมือคล่องครบเครื่อง ดีนะคะ หลักเหลี่ยมดี เตะหนักต่อยแรง อยู่ที่สภาพร่างกายนะว่ามาดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่า มวยมุมแดงนะก็มีประวัติการชกมวยแค่แค่ไฟต์เดียวนะ เหมือนกับว่าเขาหายไปนานแล้วเพิ่งกลับมาชกนะ ส่วนมุมน้ำเงินก็เป็นนักชกรุ่นพี่นะ อยู่ที่สภาพร่างกายแต่การผ่านมวยดีนะ หนึ่งร้อย ครั้ง ก็ต้องเดาเอานะคะ เพราะว่าข้อมูลการชกมวยไม่ค่อยมีเลยนะ อันนี้มีสองไฟต์เองนะ มุมน้ำเงิน เคยชนะน็อกยกสามเจ้าโชคพิชิตจักรยานมวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองเดือนห้าปีหก แล้วก็มาชกอีกที เดือนสิบเอ็ดปีหกนะ มาแพ้เจ้าแพตตี้สอพงษ์อมรที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะ แล้วก็ข้ามกระโดดมาชกปีหกเจ็ดเดือนสี่นะคะ ก็เพิ่งจะกลับมาชกนะ หายไปนานนะคะ อยู่ที่สภาพร่างกาย คู่นี้นะ หนูก็ เดาไปที่ คู่นี้ก็เลือกชอบไปที่มวยสดกว่านะ เพชรชยุทธใต้เพชรบุรีนะ ก็สูงกว่าสามเซนนะคะ ไฟล่าสุดเพิ่งชกมาเดือนสามนะคะ ชนะน็อกยกสองเจ้าศักดิ์ชัยเล็กมา ก็เพิ่งจะขึ้นเวทีมานะ แต่น้ำเงินได้เก่านะ ดูจากการขึ้นเวทีนะก้าวกระโดดเลยนะคะ ปีที่แล้วเมื่อเดือนสิบเอ็ดก็ก้าวกระโดดมาอีกทีเดือนสี่นะคะ ก็มองว่าเลือกชอบเพชรชยุทธดีกว่านะเพิ่งชนะมาเมื่อเดือนสาม คู่นี้ต้องวัดดวงไปนะคะลุ้นที่สภาพร่างกายน้ำเงินนะคะ ก็ลุ้นให้เขามาไม่ดีค่ะ คู่สามรองคู่เอกนะคะ ชาละวันหยกขาวเจอกับศิลาเงิน ลานาโฮมสเตย์คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะคะ มุมแดงนะคะก็กำลังสดนะคะ เพิ่มชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ ชนะมาสดจริงๆนะชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะคะ ก็เคยชนะคะแนนเพชรแปดริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่มวยดีวิถีไทยมาเมื่อเดือนเจ็ดเดือนสิบสองก็มาเสมอกับพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ล่าสุดเดือนสามมาชนะน็อกยกสองเจ้าตวงทรัพย์สอสาชีพนะคะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะฟอร์มก็กำลังสดเกินต้านนะคะ เพิ่มชั้นมาเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะดูจากฟอร์มที่เขาชนะมานะคะก็วันนี้อยู่มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากกระสังบุรีรัมย์นะการผ่านมวยค่อนข้างดี หนึ่งร้อย ครั้งนะเป็นมวยขวามวยบูนะก็ทำการฟิตซ้อมที่หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมสุขุมวิท สิบหก นะคะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลเวทที่ชกลูกเวทอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะวันนี้ลดเวทมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะก็เจ้าเป็นมวยฝีมือครบเครื่องฉลาด เป็นมวยเข่าในล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นไล่แขนยัดไส้แรงรวดเร็วนะทรงบู๊เปิดเกมเตะหนักต่อยแรงนะมีวินาทีทองให้ลุ้นนะล่าสุดก็ฉายไว้สวยนะชนะน็อกเจ้าตวงทรัพย์มาได้นะคะ ก็ได้เปรียบสองปอนด์มั้งวันนั้นนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยเอาชนะมาได้นะ วันนี้คู่ต่อสู้เจอกับศิลาเงินลานาโฮมแอนด์เรสตอรองนะคะก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยมาจากพัทลุงคนใต้นะคะการผ่านมวย หกสิบ ครั้งนะน้อยกว่า เป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะทำการฟิตซ้อมที่ลานาโฮมสเตย์จังหวัดพัทลุงนะคะน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลเวทที่ชกลูกเวทอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะวันนี้ก็ลดเวทมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เหมือนกันนะคะก็อีกสีเสื้อหนึ่งก็บางกอกมวยไทยหรือชอชนะชัยก็คนคนเดียวกันนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดหนักแรงขวางหน้าเสียบยัดไส้แรง แข็งแกร่งแข็งแรงเก๋าเกมก็เห็นบ่อยๆที่บนเวทีนะ หนูมองว่าหนูเห็นเขาบ่อยกว่าเจ้ามุมแดงนะคะ ก็สามไฟล่าสุดเคยแพ้คะแนนคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อเดือนเก้านะ เดือนสิบเอ็ดก็มาชนะคะแนนเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดมาเสมอกับชัดชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ศึกเจ้ามวยไทยไฟนี้นะน่าก็มองว่าแบบเก่งนะสูสีออกใครก็ได้นะคะ ก็มองว่าน่าชนะด้วยนะคะ ตกเป็นรองเยอะก็ตีตื้นขึ้นมาเกือบชนะนะคะ คู่นี้หนูก็ชอบตามความรู้สึกหนูนะหนูก็เห็นเขาบ่อยกว่ามุมแดงนะ เจ้าชาละวันหนูก็ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ เคยเห็นเขาชนะเจ้าตวงทรัพย์ครั้งเดียวนะคะ ส่วนเจ้าศิลาเงินหนูเห็นเขาหลายๆเวทีนะ ที่ศึกเจ้ามวยไทยบ้างแล้วก็ชกกับ ที่พลังใหม่ชนะเจ้าเพชรสุวรรณบ้าง เห็นหลายๆครั้งนะก็เลยติดตาติดใจเขามองว่าเก๋ากว่านะคะน่าจะเป็นฝ่ายชนะ คู่นี้ชอบใครก็ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่ามุมแดงก็สดขึ้นมาเหมือนกัน หนูชอบไปที่ ศิลาเงินค่ะจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่เอกของรายการนะคะ เหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าเจอกับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวิน คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ค่ะ มุมแดงนะคะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้านะคะ ก็เป็นมวยเฮียตีนะคะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ การผ่านมวย หนึ่งร้อย ครั้งนะเป็นมวยขวาครบเครื่องนะคะ ก็แข็งแกร่งแข็งแรงสไตล์มวยดอยนะ ก็ซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้านะ น้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบสองจุดห้า นะคะ ก็เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ วันนี้ชกในเวทเขานะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ ก็เจ้า เหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวหรือว่าเจ้าเหนือเพชรตอลงศรีกลนะคะ คนเดียวกันเป็นมวยขวาบู๊ดุดันเตะหนักต่อยแรงปั้มรัดฟัดตีศอกอันตรายนะคะอึดถึกทนนะคะ ก็กล้าแลกกล้าสวนครบเครื่องนะคะ ก็ทนทานแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนมวยดอยด้วย แล้วก็หลากหลายเหมือนมวยอาชีพนะคะ ก็ครบเครื่อง สามฟอร์มล่าสุดนะเคยแพ้คะแนนเพชรวันชัยวอสังประภัยมาที่ศึกเพชรยินดีเมื่อเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดมาชนะน็อกยกสองเจ้าเฉียบขาดนะคะ ล่าสุดเดือนสองปีหกเจ็ดนะก็มาชนะชยกรพอหลักบุญที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง มหาสารคามนะคะก็ชนะรวดนะคะ ก็มีแพ้เจ้าเพชรวันชัยก่อนแพ้เพชรวันชัยก็มาชนะเพชรวันชัยวอสังประภัย ก็ฟอร์มกำลังสดก็ถือว่าดีนะคะ คู่ต่อสู้วันนี้นะเจอกับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะคะ ก็อยู่มุมน้ำเงินก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีทั้งคู่นะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นนักชกอายุ ยี่สิบห้า ปีนะส่วนสูง หนึ่ง ร้อยหกสิบแปด นะ เป็นมวยจากพัทลุงการผ่านมวย หนึ่งร้อย ครั้งนะ เป็นมวยซ้ายมวยเข่าทำการฟิตซ้อมที่สิงห์มาวินนะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสาม กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพ ลูกข่มปั้มรัดฟัดตี เหนียวแน่นหนึบหนับแข้งซ้ายแรงหมัดศอกคมปลายมีฮึดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ไปชกที่เวทีวันนะคะ ก็หนูก็มองว่า ไม่ค่อยเห็นอยู่ในเวทีห้า ห้ายกนะคะ ก็นานๆเห็นทีนะ ส่วนใหญ่ไปเห็นที่เวทีวันนะคะ สามไฟล์ล่าสุดนะมาแพ้ สมิงดำ ฉออจรบุญที่ศึกวันแชมเปี้ยนเดือนสิบเอ็ดปีหกเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดก็มาชนะน็อกยกสี่น้องเดียโด่งเมืองคอนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะ ล่าสุดเดือนสองปีหกเจ็ดก็มาแพ้คะแนนมงคลแก้วสอสมัยที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีนะคะ หนูก็ ชอบไปตามความคิดตัวเองนะ หนูก็มองว่าถ้าชกห้ายกนะ หนูก็ชอบไปที่มุมแดงนะ ส่วนใหญ่เด่นเกรียงไกรเขาจะไปชกที่เวทีวันนะ เก่งสามยกนะคะ นานๆทีจะชกห้ายก คู่นี้ชอบไปที่มุมแดงเหนือเพชรจะชนะค่ะ ก็คู่นี้ก็ฝีมือไม่ธรรมดาทั้งคู่ก็อ่านไปที่ชกห้ายกต้องชอบไปที่แดงค่ะ ทีเด็ดศึกพลังใหม่ มวยชอบคู่ที่หนึ่งชอบไปที่พยัคฆ์อีสานนะเคยชนะกันมา ส่วนคู่สองชอบไปที่เพชรชยุทธและดูสดกว่านะคะ รายการเพิ่งขึ้นมานะ ส่วนน้ำเงินรายการไม่ค่อยต่อเนื่องนะคะ ห่างหายไปนาน กลัวสภาพร่างกายไม่ดี แต่ถ้าสภาพร่างกายมาดีก็ ก็ต้องวัดดวงไปนะคู่นี้นะ ส่วนคู่สามชอบไปที่ศิลาเงินนะ หนูก็ชอบไปที่ เคยเห็นเขาบนเวทีต่างๆบ่อยๆนะคะ <laughs> ก็แสดงว่าของสิ่งนี้ดีนะคะ ถ้าเห็นบ่อยๆนะคะ และคู่สี่คู่เอกนะคะ ชอบไปที่เหนือเพชรนะคะ ถ้าชกห้ายกก็มองว่าเหนือเพชรน่าจะดูดีกว่า ส่วนใหญ่เคยเห็นมุมน้ำเงินชกแค่สามยกบนเวทีวันนะคะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ไม่เลือกงาน ไม่ยากจนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สำหรับคนที่เอ็นดูหนูนะคะ ก็ผิดพลาดมาถูกบ้างผิดบ้างยังไงก็ให้อภัยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ